ในกรณีที่คุณต้องการใช้ไฟล์รูปภาพหลายๆภาพ เพื่อนำมาตกแต่งหรือมาใช้งานร่วมกัน การเปิดทีละภาพอาจจะเสียเวลานะคะ อาจจะใช้วิธีการเปิดแบบ Smart Object ก็คือเปิดทีเดียวหลายๆภาพ แล้วนำภาพนั้นมาซ้อนกัน แล้วก็สามารถที่จะปรับย่อขยายได้ โดยที่สามารถรักษาความคมชัดของภาพไว้ได้ด้วย ก็เลือกที่เมนูไฟล์และเลือกคำสั่ง Open as Smart Object แล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะคะที่ต้องการจะเปิดแบบ Smart Object การเปิดรูปภาพหลายๆภาพนั้นให้คุณกดปุ่ม Shift หรือปุ่ม Control นะคะที่แป้นคีย์บอร์ดช่วยในการเลือกภาพได้ จะเลือกกี่ภาพก็ได้นะคะ ก็กด Control ค้างไว้แล้วเลือกข้าม เลือกภาพโน้นทีภาพนี้ทีแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Open นะคะ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งเขาจะเปิดรูปภาพนี้ขึ้นมา รูปภาพนี้จะถูกแสดงผลในลักษณะของ Smart Object ซึ่งเราจะดูได้จากการเปิด Panel ที่ชื่อว่า Layer ตรงนี้ ถ้าคุณคลิกที่ Panel นะคะ ชื่อ Layer ตรงนี้ จะเห็นมีสัญลักษณ์สีดำๆอยู่ที่มุมของรูปภาพตรงนี้เราเรียกว่า Smart Object Smart Object คืออะไร Smart Object ก็คือคุณสมบัติที่ใช้ในการรักษาความละเอียดของภาพขณะที่คุณปรับย่อขยายภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรากด Ctrl T เพื่อจะปรับขนาดรูปภาพจะเห็นว่าจะมีเครื่องหมายกากบาทอยู่ ก็คลิกที่มุมภาพแล้วปรับย่อ เสร็จแล้วก็กด Enter คุณจะได้รูปภาพขนาดนี้ แต่เกิดคุณเปลี่ยนใจต้องการขยายภาพกด Ctrl T อีกครั้งหนึ่ง แล้วขยายรูปภาพกลับมาขนาดนี้ แล้วก็กด Enter สังเกตว่ารูปภาพนั้นจะมีความคมชัดเหมือนเดิม แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้เปิดรูปภาพแบบ Smart Object แล้วปรับไปปรับมานะคะ ภาพก็จะเบลอก็ขาดความคมชัดไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดแบบ Smart Object ก็จะช่วยคุณได้